โย่ทุกคนวันนี้พวกผมจะเปลี่ยนเจ้าตัวชิเคเทลิน่าไบซิเคเทลิน่าที่ผลิตเงินเพียงแค่ สี่ เอ็ม จนเป็นตัวที่โคตรโหดราคา หนึ่งร้อย เอ็ม บวกบวกด้วยการ PVP เท่านั้นจะเป็นตัวอะไรและจะเป็นยังไงบ้างอ่ะอย่าลืมดูให้จบนะ
เออพี่มีแค่สี่ M นะพี่จะไต่เต้าอ่ะ แบบว่าจะไปถึงสูงสุดกี่
คือ
M
อ่ะทุกคนเหมือนเราจะได้นักมวยแล้วนะนี่ไงไอเวฟพร้อมไหมเนี่ยนักมวยเข้ามาแล้วเนี่ยโอ้โหเตอตึงไปคอนเดินโหลดช้าอย่างนี้กูว่าเรียบร้อย
โอ้โห
ไป
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยไอเวฟโดนไอเวฟโดนเลยตอนแรกเรียบร้อย
เฮ้ย เอ้ย
ไป เวฟกูรู้ step step มึงดี
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เชิงหนา เชิงหนานี่หว่า
เฮ้ย
เชิงหนานี่หว่า
มันลุกไหม ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยเอา
ฮึบ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยแล้ว step ดีจัด
เฮ้ย
เอาเรียบร้อยเลย step ดีจัด เอาแล้วน้องก็ออกเลย
เอา เอาขอบคุณน้องคนเมื่อกี้มากน้องชื่ออะไรนะน้องกิตหรือเปล่าชื่อในเกมชื่อน้องกิตขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้องชาย น่าจะน้องกิตน้องกิต มา
มาโอ้โห
น้อง
แล้วยังโหด
โหแล้วดูตัวไอเวฟมึงโดนแล้วไอเวฟมึงโดนแน่กูบอกเลย
ไอ้เหี้ยแล้วกูเล่นไม่เป็น
โดนแน่
แล้วตัวยังโหด
โดนแน่ไอเวฟ ผมให้ยี่สิบสอง เอ็ม หนึ่งตัวให้เลยเหรอ เองให้เลยเหรอเกรงใจอะเนี่ย
เอง เองก็ป่าเกิน
เฮ้ยมีน้องเขาให้เลยว่ะทุกคน
อุ้ย
เฮ้ยขอบคุณครับน้องชายโอเคคือถ้ามีคนให้
โอ้ขอบคุณมากครับ แล้วเขาก็เอายี่ยี่สิบสอง M มาสู้เหรอ
ไปเลยเองจะเอาตัวไหนมา
โอ้โห
PVP
ไม่ให้น้องเขาเอามาแล้วเฮียยี่สิบสอง M กูโดนวะเนี่ย
มึงไม่กูเชื่อตั้นในตัวมึง
ไปนับเลยเฮีย
โอเคมาเดี๋ยวพี่จะนับถอยหลัง ไป
อุ้ยดูตึงด้วยว่ะเฮีย
โดนแน่ไอเวฟ น้องเขารอดักวะอยู่บ้านมึงละ
ใช่เหรอเฮ้ยแต่กูพิมพ์ไงอุ้ย อันแรอันแร
โดนเออ step เขาเยอะไง เอ้ย
นี่อ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
คือไอเว็บไอเว็บมันตึงนะทุกคนจริงๆแล้วอ่ะคือมันแบบ
เฮ้ย
เอ้า
ตึงก็บ้าละเฮ้ยคือ คือมันตึงจังวะเฮียน้องเขาตึงจังวะ เฮ้ย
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 เอ้า
เฮ้ย เอ้ย
เรียบร้อยเลยโอ้โหไอเว็บมันตึงยังวะทุกคน
น้องเขาจะต่อเหรอ
โอ้ โอ้ยน้องเขาเอาต่อนะแก้แก้พี่ให้พี่ให้แก้ได้คนละรอบนะทุกคนจะได้สลับได้เล่นได้หลายๆคน
ใช่ใช่มันจะได้เล่นหลายๆคนนะไป
สามสองหนึ่งไป เฮ้ยไอเวฟมัน
เฮ้ย
เอ้าแล้วไปหลังนี้
เฮ้ย คือพี่ต้องเล่นเชิงหน่อยละเชิงน้องหนา
หุยเอ้าแล้วไป เอ้า เฮ้ยน้องเขารอว่ะ น้องเขารอว่ะ
เฮ้ย ฮึบ ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ยเอ้าแล้วแล้ว
ฮึบ
<laughs> แล้วตัวมันแล้วตัวมันหมุนตามแล้วหกสิบองศาจังวะ
โอ้ยเฮีย
เอ้า
โอ้ย
แล้วใครเนี่ย
เอ้าแล้วใครอ่ะเฮียตีดิตีดิ
แล้วใครเนี่ย
ใครวะบล็อกเลยบล็อกเลยใครอ่ะเพื่อนมึงเหรอมึงเราเพื่อนมายัง
ไม่ เออมันขึ้นมันเป็นเพื่อนอ่ะมันน่าจะเป็นเด็กๆที่เคยแอดมาแน่เลยว่ะเอาเริ่มแล้วเหรอโอเคเริ่มไปเลย
ไม่รู้ เอา
เริ่มเลยเริ่มเลย
กูตกใจเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูคอยบินดูให้เฮ้ยมันกูหลอนจริงอะเนี่ย
โอ้โหมันตีไกลยังวะ
เนี่ยแหละทุกคนเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพี่ไม่ค่อยอยากรับแอดนะทุกคนมันมันจะเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ใช่มันคนเข้ามาแบบนี้แหละเวลาพี่แบบ
ใช่เวลาพวกพี่ทำคอนเทนต์ทำอะไรอย่างเงี้ย
อะไร เวลาทำคลิปฟาร์มตัวก็โดนนะ ฟาร์มเงินอ่ะ
ใช่ คู่นี้ตึงจัดคู่นี้ตึงจริง
นี่ไงต้องเมมละ เองรู้จักนารูโตะเปล่ามาดาระพี่นั่นแหละพระเอก ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยเอ้าเอ้า
เอ้า
เอ้า เฮ้ย ทุกคนไอเว็บมันตึงเกิน
โอ้
โอ้โห
โอ้ขอบคุณครับน้องน้องชื่ออะไรชื่อ TikTok ชื่ออะไร
โอ้ขอบคุณน้องชายมากขอบคุณน้องน้อง น้องวิลเลียนน้องวิลเลียนน้องชื่อเพื่อนเรียกหลัง
โอเคขอ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับน้องชายขอบคุณครับขอบคุณครับน้องชาย
หลังจากนี้ผมก็ชนะรัวๆเลยนะทุกคนยังไม่มีใครเอาผมลงจนมีน้องคนหนึ่งได้นำจักรยานสีดำมาสู้ต้องรอดูนะว่าน้องเขาจะไหวเอาผมหรือเปล่า
โอเคมาเดี๋ยวเริ่มเลยจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวพี่ค่อยแก้ตอนทุกคนเริ่มนะอ่าพี่รับไปนะ อ่ะ ไป
มา
สามสองหนึ่งโก รอเดี๋ยวรอน้องเขาก่อนรอน้องเขาขยับก่อน พร้อมเริ่มได้เลยน้องชาย
เริ่มเริ่มเลยน้องชายมา
มาน้องเขาไอ้นี่แล้ว เฮ้ย
ตีก่อนทักทายทักทาย
โอ้โหแล้วอย่างนี้ได้ยกเกยเร็วๆหรือเปล่า
เฮ้ยเอ้ายกไม่ขึ้น
ถ้ามี
เฮ้ย
และอย่างนี้
แบบนี้ได้เลยหรือเปล่า
เอ้า และอย่างนี้
แบบนี้เอาชัวร์
เอ้า แล้วตีไปเร็วโอ้โห
โอ้โห โอ้ยขอบคุณน้องคุณคิดมาก
โอ้ น้องชายไปอีกตัวมา
คุย
จบไปจ้ะ
มีแก้ไหมหรือยังไง
ทำไมมันไวไปอ่ะ มาเอางี้เดี๋ยวพี่ให้แก้ก่อนดีกว่ามันจบไวไปเดี๋ยวเองเองเองได้เล่นนิดเดียวเอง
เออมา
รอบมาอีกรอบอีกรอบ
มา
อืมเดี๋ยวให้น้องเขาแก้ตัวเดิมเลย
มาน้องชาย เฮ้ยเชิงเขาเชิงว่ะ
โอ้ย
เฮ้ยอุ้ย
โอ้ยเอา โดนคืนนะเอาแล้วน้อง
เอาเอาแล้วน้องกินตับ
น้อง น้อง เอา
เอ้า
โอ้โหแล้วน้องเขาปิวไปไกลอีกแล้ว
แล้วพี่ไปแล้วนะน้องชายพี่ไม่รอแล้ว
มากันเร็วน้องชายน้องครูคิดกูเชียร์เด็กละตอนเนี้ย
คือพี่ไม่รอแล้วพี่สปินโชว์โอ้โห
กันเร็วน้องชาย โอ้โหสวยมากไปเอาคืน เอาคืนไหวเองเอาคืนไหวเชื่อพี่
เฮ้ย โอเคไปแล้วมุมเดิมเลยทุกคนมุมที่น้องเขาโดนฮึบ ฮึบฮึบ
เรียบร้อยไหมโอ้โหเรียบร้อย
โอเค เอยขอบคุณน้องมาก โอเคไปแล้วเว้ย
เอ้า
ไปแล้ว
เอ้า แล้วน้องเขาลุกไวจัด
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูดิไอเวฟมันไฟแพ้ในบ้านว่ะ
เฮ้ย
เอาแล้วไงมีจังหวะอุ้ยเราได้ยกเร็วแล้วได้ยกเร็วมานี่มาถึงครึ่งทาง
เฮ้ย โอ้ย โอเค เฮ้ย
หรือจะเชิงได้ตีจังหวะนี้ได้อุ้มจังหวะนี้ได้วิ่ง ได้วิ่งต้องหลบต้องหลบหนึ่งจังหวะโอ้โหแล้วได้ไปแล้วเราได้ไปแล้วไปสามสองหนึ่ง
เฮ้ยโอ้ยโอเค
go go shoot แล้วเปิดก่อนเลยจังหวะนี้ได้ไม้แรก
เฮ้ย
ได้ไม้แรกแล้วได้ไม้สองจะยังยกไหม แล้วหลอกจังหวะนี้แต่ได้อุ้มชัวร์แต่ได้อุ้ม
โอ้โห
โอ้โห
โอเค
เอา แล้วไปอย่างนี้
บูริโตบานิโตโอ้ยโอ้โห
ได้ได้ลายอะดิ
มองไม่เห็น โอ้ยเอ้า
เอา เอาแล้วได้ยกแล้วยกเร็วเลยแล้วตีแล้วยกเร็วอย่างนี้ชนะสิ
ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค ขอบคุณมากน้องชายพี่
เรียบร้อยเลย โอ้โห
เออ น้องบอกกูเสียตังค์โดเนทให้มึงกูยังต้องเสียตัว
ขอบคุณมากน้องชาย
ขอบคุณมากน้องชายเจ้าตัวเมื่อกี้ที่ผมชนะมาได้ผลิตเงินถึง
โอ้โห
สี่สิบเอ็ม ต่อวิเป็นตัวที่โหดที่สุดที่ผมได้มาในวันนี้เลยนะทุกคนซึ่งมีน้องคนนึงเนี่ยเสนอตัว หนึ่งร้อย เอ็ม ที่จะมาสู้กับเจ้าตัว สี่สิบ เอ็ม เมื่อกี้ต้องบอกเลยว่าใจกล้ามากซึ่งผมจะชนะได้ไหมและจะได้เจ้าตัว หนึ่งร้อย เอ็ม ตัวนั้นไหมไปดูกันเลยนะครับ
แป๊บแป๊บแป๊บสามสองหนึ่งโก้ปะ
โดนป่าวะมีแต่แต่งตัวตึงๆกันด้วย อุ้ย คือน้ำเขียวมันมองตัวยากจัดทุกคน
โดนวงสวิง โดนวงสวิงเนี่ยโดนวงสวิงเนี่ย
มองสวิงไร
เฮ้ย เฮ้ย
คือร้อยเอ็มเองจะเสียโอ้ย
เอ้า น้องบอกผมเสียไม่ได้นะพี่
เอ๊ะ
ผมเสียไม่ได้พี่
คือเองจะให้ลอยออก
เอ้าแล้วยกพร้อมกันอีก
เอาเจ้าก่อนไหมเฮียไล่ตีเลย มาเอาใหม่น้องชายมา
เออตัวมาโดดยอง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 ดิ เอ้ย
ไปแล้วเว้ย
เอ้าน้องเขาจะยกกันอ่ะ
เอ้า เฮ้ยเอ้า ลอย <laughs> โอ้ เราใช่
เอาเป็นว่าเรา PVP กันแล้วเองก็มาเอาคืนมาหลังแล้วกันน้องชายใช่
โอเคเดี๋ยวไปละทุกคนไปละ
ไปแล้วทุกคน
โอเคขอบคุณทุกคนวันนี้ว่าใครที่ไม่ได้เล่นวันนี้ก็
ยอมเสียครับน้องเรวตะโอ้โหเองใจเกินคือแบบอันนี้คือตัวเนี้ยพวกพี่อะไม่ได้ไปทำอะไรหรอกเก็บไว้อยู่แต่เดี๋ยววันหลังอะ
เดี๋ยวเองมาแก้แล้วกัน
มา PVP ใหม่ได้มาแก้ใหม่ได้
โอเคทุกคนเป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้พี่ก็ได้ตัว ร้อยเอ็ม มาครอบครองแล้วนะซึ่งถ้าใครอยากให้เปลี่ยนจากเจ้าตัว ร้อยเอ็ม ตัวเนี้ยไปเป็นเจ้าตัว สองร้อยเอ็ม สามร้อยเอ็ม ตัวอื่นก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะแล้วก็ต้องขอโทษที่หายไปนานด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ไปแล้วทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ